โครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 12 ได้จัดพิธีตักบาตรพระธรรมยาตราจำนวน 1,140 รูป ณ อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อนุสรณ์สถานลำดับที่ 2 สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิตของพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร เมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้โครงการธรรมยาตราได้ส่งมอบอาหารแห้งจากการจัดตักบาตรให้แก่หน่วยงานและชุมชนในพื้นที่จังหวัดนครปฐมรวม 16 แห่ง เพื่อเป็นสาธารณสงเคราะห์ด้วย สำหรับหน่วยงานและชุมชนต่างๆ ประกอบด้วยวัด 2 แห่งได้แก่ วัดทรงคะนอง และวัดหอมเกล็ด ส่วนหน่วยงานราชการ 4 แห่งได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลทรงคะนอง องค์การบริหารส่วนตำบลหอมเกล็ด ที่ว่าการอำเภอสามพราน และสำนักงานตำรวจภูธรอำเภอสามพราน และโรงเรียน 10 แห่งได้แก่ โรงเรียนวัดหอมเกล็ด โรงเรียนวัดทรงคะนอง โรงเรียนบ้านหอมเกล็ด โรงเรียนบ้านท่าตลาด โรงเรียนบ้านดงเกต โรงเรียนบ้านพาดหมอน โรงเรียนบ้านบางประแดง โรงเรียนปรีดารามวิทยาคม โรงเรียนภปรราชวิทยาลัย และโรงเรียนวัดบางช้างใต้ค่ะ